สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สิริจะมาทำแรนดอมนะคะ ในหัวข้อ ใครคือรักครั้งใหม่ ของเพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆอาจจะเคยผิดหวังเสียใจ อาจจะเคยเลิกรา อาจจะเคยเดินออกมาจากความสัมพันธ์เดิมๆ หรือ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนโสด ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ ถึงเวลานี้นะคะ ในเวลาที่เพื่อนๆนะคะกำลังมองหาใครสักคน ที่จะมาเป็นความรักในชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครนะคะจะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของเพื่อนๆของสิริกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกนะคะสิริขอดูพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ก่อนค่ะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆค่ะ Chariot นะคะ ราศีกรกฎนะคะ จะเป็นธาตุน้ำ สองเหรียญค่ะ ธาตุดินมังกรพฤษภกัน The High Priestess นะคะ เป็นคนเกิดวันจันทร์นะคะ ราชาถือถ้วยค่ะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ห้าไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ตอนนี้นะคะ งานที่เพื่อนๆทำอยู่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ อาจจะเกี่ยวกับต่างชาตินะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ปรับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ดี นะคะ ทั้งที่จริงๆในชีวิตนะคะ ในการทำงานนะคะ ในสังคมของเพื่อนๆนะคะ จะมีแต่เรื่องวุ่นวาย มีปัญหาอุปสรรค มีคนมากมายนะคะ เข้ามาทำให้การทำงานของเพื่อนๆนะคะ หรือว่าเรื่อง ราวในชีวิตต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรค หรือว่าความวุ่นวายใดๆก็ตามนะคะ เพื่อนๆก็สามารถต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ ถึงแม้จะเหนื่อยบ้าง แต่เพื่อนๆก็สามารถทำให้ตัวเองนะคะ เดินหน้าต่อไปได้นะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ค่อนข้างคิดบวกนะคะ มองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนจิตใจดี แล้วก็ชอบทำสมาธินะคะ ในบางคนนะคะ เพื่อนๆนะคะ จะค่อนข้างมีเซนส์ที่แรงนะคะ สามารถรับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะ หรือว่าคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขาคนนั้นกันเลยนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของเพื่อนๆ ขอดูพลังงานของเขาค่ะ คนที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของเพื่อนๆของสิรินะคะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นค่ะ 10ถ้วย ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับใครต่อใครได้ 6เหรียญ ธาตุดินมังกรพฤษภกัน เป็นคนจิตใจดีนะคะ ชอบทำบุญนะคะ มีความเมตตานะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีศีลเสมอกันกับเพื่อนๆนะคะ เด็กถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความคิดริเริ่มนะคะ ที่จะอยากจะก้าวหน้านะคะ เป็นคนที่สนใจในเรื่องของการทำงาน มีความอยากจะก้าวหน้าในงานนะคะ สี่ดาบ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีลักษณะเหมือนเพื่อนๆก็คือชอบทำสมาธิหรือหาความสงบสุขนะคะ เป็นคนที่คิดนึกไตร่ตรองนะคะ ไม่ค่อยวุ่นวายกับใครนะคะ ชอบอยู่คนเดียว ตอนนี้มาทั้ง4ธาตุแล้วนะคะ เดี๋ยวดูอีกนะคะ ขอดูพลังงานของเขาค่ะ ราชาถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่มีพลังนะคะ มี passion ในการทำงานนะคะ ประสบความสำเร็จในงานแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่
ดูดีมีเสน่ห์ เป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายคน
เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะ ขอดูพลังงานของเขาเพิ่มค่ะ Justice นะคะ ราศีตุลนะคะ ธาตุลมนะคะ สามดาบ ธาตุลมนะคะ เขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ เขาไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะ ที่ผ่านมาเขาก็เคยมีความทุกข์ใจนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ เกี่ยวกับมือที่3นะคะ ของคนรักเก่าเขา ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดเสียใจนะคะ เขาอยากจะมีความรักดีๆเหมือนกันนะคะ ราชินีถือเหรียญ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ ทางด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ทางฐานะของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ชอบอยู่ในมุมของตัวเอง เป็นคนที่มีความสุข สร้างความสุขให้ตัวเองนะคะ ไม่ได้ไปก่อกวนรบกวนใครนะคะ ราชาถือดาบเป็นคนที่พูดตรงนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ สุดท้ายนะคะ หนึ่งดาบนะคะ เขาเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนมองการไกล เป็นคนที่มีความชัดเจนนะคะ กล้าคิดกล้าพูดนะคะ กล้าทำ สิริขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆกับเขาเจอกันหรือยัง หรือว่าจะเจอกันที่ไหนยังไงนะคะ สองไม้เท้า อาจจะเป็นหุ้นส่วนเป็นธุรกิจนะคะ ในธุรกิจของกันและกัน เจอกันในที่ทำงานนะคะ เจอกันเมื่อเดินทางไกล
เขาอยู่ไกลกับเพื่อนๆ
อาจจะเจอกันในโลกออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะ อัศวินถือถ้วย เขาอาจจะเจอเพื่อนๆแล้วนะคะ อยากจะมามอบความรักให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เจอกันจากการเดินทาง หนึ่งถ้วย อัศวินถือไม้เท้า The World นะคะ อาจจะเจอกันในโลกออนไลน์นะคะ อาจจะเจอกันในที่ทำงานนะคะ เพื่อนๆกับเขานะคะ จะเจอกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ทำงานร่วมกัน หรือว่าเจอกันในโลกออนไลน์ หรือว่าเจอกันระหว่างที่เดินทางนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ เจอกันตอนที่เพื่อนๆกับเขานะคะ มีความสุข มีความสบายใจนะคะ อาจจะเจอกันในช่วงที่เพื่อนๆนะคะ เดินทางไกลหรือเดินทางไปทำงานต่างประเทศได้นะคะ คนคนนี้นะคะที่เพื่อนๆกับเขาจะเจอกัน คนคนนี้ล่ะค่ะจะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ขอดูนะคะว่า Angel Answer อยากจะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ของเพื่อนๆนะคะ คำแนะนำค่ะไพ่อยากบอกอะไรคะ เพื่อนๆกับเขาน่าจะเจอกันทางโลกออนไลน์เนาะ แล้วก็การติดต่อสื่อสารส่วนใหญ่จะเป็นการส่งข้อความโทรคุยกันมากกว่าที่จะเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารนะคะที่ชัดเจนก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าหากเราสื่อสารกันชัดเจน พูดจากันให้เคลียร์นะคะ ให้ตรงประเด็นนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะก็เป็นไปอย่างดี ซึ่งการที่สื่อสารกันอย่างชัดเจนนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขา เมื่อเราสื่อสารกันอย่างชัดเจนแล้วนะคะ จะไม่มีในเรื่องของความเข้าใจผิดหรือการที่ ตกลงกันไม่เข้าใจนะคะ ทุกอย่างนะคะจะราบรื่นนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสิริก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สิริแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย